เลยสนุกมากเลยอ่ะ
โอ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลย กลัวจนขาสั่นหมดแล้วฉี่จะราดแล้วเนี่ย โอ้ยมันสูงมากเลยอะ
แม่ลงมาได้
โอ้ยกว่าจะลงมาได้เกือบตุยเลย
แม่ แม่ เราบินนี่ไงอ่ะ
เรามีพลังวิเศษไงลูก ไปกันเถอะขึ้นรถกันเถอะ
แม่ทำไมพ่อทำไมพ่อบินไม่ได้อ่ะ
พ่อไม่มีพลังวิเศษเหมือนเราไง นี่ไง
แม่
ไปขึ้นรถกันเถอะ
แม่หนูหนูโดนอะไรอ่ะโดนหนูโดนพี่ชายกระจักกระจี้
เอาลงมาลงมาขึ้นรถกลับบ้านกัน โอ้ไม่เป็นไรนะลูกกลับบ้านกันเถอะไปรถเราไปจอดไว้ตรงไหนเนี่ยแม่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
แม่ หาไม่เจอหนูนะ
โอเคหารถไม่เจอกันแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย